เอาละครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ยังลังเลในการสมัครสมาชิกช่อง GOLFMINITV อยู่นะครับกลัวที่จะไม่คุ้มหรือกลัวที่จะไม่ได้เกมโปรตามที่หวังนะครับผมก็ดูจากอันนี้ได้นะครับผมอัปเดตเกมโปรทุกวันนะครับในกลุ่มนะครับผมแล้วล่าสุดนะครับมีน้องสมาชิกคนหนึ่งทักเข้ามาบอกว่าพี่มีเกมนี้ไหมพี่ก็ตอบเดี๋ยวนั้นเลยนะครับบอกว่ามีเดี๋ยวพี่ดูให้นะครับผมพี่ก็ทำการโปรให้เป็นที่เรียบร้อยเลยไม่ถึง 10 นาทีครับไม่ถึง 5 นาทีพี่โปรเสร็จเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็นะครับส่งลิงก์ไปให้น้องเลยนะครับเขาบอกขอบคุณครับนั่นแหละครับมันก็คุ้มประมาณนี้เลยครับ20 บาทนะครับผมก็ได้คุยกับพี่ด้วยนะครับแบบตอบเร็วทันใจจริงๆเลยนะครับผมถ้าใครกดสมัครแล้วทักเข้าเฟซมาด้วยนะครับผมหรือไม่ก็ทัก IG มาได้นะครับผมเดี๋ยวไม่ได้เข้ากลุ่มกันนะครับผมแล้วก็เนี่ยครับหรือถ้าไม่ทักพี่นะครับก็สามารถเข้าไปกดเข้าไปในช่องพี่นะครับแล้วกดคำว่าชุมชนนะครับจะมีโพสต์สำหรับสมาชิกอยู่นะครับสามารถสแกน QR code ได้เลยนะครับผมแล้วก็เข้ามาเป็นครอบครัวมินิทีวีด้วยกันนะครับ
โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่กันในช่อง GOLFMINITV นะครับผมวันนี้อยู่กันในเกม Subnautica Mobile นะครับหรือว่า Subnautica บนมือถือนั่นเองนะก็หลายๆคนน่าจะเคยผ่านหูผ่านตามามากนะครับสำหรับเกมนี้นะ Subnautica นะครับช่องดังๆก็เล่นกันนะครับเป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดนะครับผม Survival นั่นเองนะในน้ำนะครับผมหรือว่าในทะเลนั่นเองนะ โอเคนะครับก็จะไม่อธิบายอะไรมากสำหรับเกมนี้ก็จะเอามาแจกให้เล่นกันนะครับผมให้มาลองเล่นกันนะครับก็จะมีนะครับโหมดSurvival นะครับ Freedom แล้วก็ Hardcore นะครับผมแล้วก็มี Creative นะครับผมหรือว่าสร้างอะไรก็ได้อะไรประมาณนั้นนะครับผมแล้วก็สำหรับการตั้งค่านะครับมีภาษาอังกฤษภาษาฝรั่งเศสเยอรมันอิตาลี Japan Korea แต่ไม่มีไทยนะ โอ้มีเยอะมากเลยอ่ะมีจีนด้วยนะครับ มีเยอะมากแต่ไม่มีไทยนะครับมีKorea จีนญี่ปุ่นนะครับ โอเคเราก็ใช้ภาษาอังกฤษไปแล้วกันนะ โอเคครับสำหรับการ พวก control ก็ปกตินะครับเดี๋ยวไปดูกันในเกมนะสำหรับกราฟิกนะครับผมก็ปรับอยู่ที่ balance นะครับอาจจะมี high low แล้วก็ balance นะครับก็อันนี้ผมปรับเป็น very low นะครับผมลองปรับแบบเป็น medium แล้วมันก็กระตุกนะครับผมปรับเป็น high ยิ่งกระตุกเลยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูภาพแล้วกันนะครับเผื่อว่าใครอยากเห็นภาพนะ ดูครับภาพโคตรสวยนะภาพเหมือนในคอมเลยนะครับ อ่ะ ผมลองกดเล่นให้ดูเดี๋ยวผมไปปรับใหม่ในเกมแล้วกันผมเอาลองแบบเอาโหมดชีวิตรอดแล้วกันนะครับ ให้ดูภาพแบบ ที่มันมาจาก ในเกมก่อนแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวผมปรับให้มันเล่นได้นะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะกินสเปคนะครับสำหรับพื้นที่เกมนี้ก็2 จิกนะ ผมยังไม่เห็น ยูทูบเบอร์คนไหนแจกนะครับสำหรับเกมนี้ Subnautica นะครับผมก็เลยเดี๋ยวจะเอามาแจกให้ละกันนะครับ เผื่อว่าใครอยากเอาไปลองเล่นก่อนนะครับผมตัวนี้ก็เป็นเวอร์ชั่นเต็มเลยเต็มแล้วนะ ก็ประกาศ มาวันเดือนที่แล้วนะครับผมตอนนี้ก็มาแล้วนะได้เดือนหนึ่งก็เลย เดี๋ยวเอามาลองเล่นกันให้ดูนะครับ Skip tutorial ชิป นี่นะครับดู ภาพก่อนนะอันนี้คือเครื่องผมแทบจะไม่ไหวเลยนะ ดูครับเหมือนในคอมเป๊ะเลยนะ นี่ผมปรับ60 frame rate นะครับผมลองปีนขึ้นไปดู เปิดชึบโอ้กระตุกมาก ประมาณนี้เดี๋ยวผมลองไปดูในน้ำแล้วกันนะครับมันจะกระตุกนิดหน่อยนะ ดูภาพครับ ภาพเหมือนในคอมเป๊ะเลยนะใส่กิ๊กเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวขึ้นก่อนนะครับ เดี๋ยวผมปรับภาพก่อนแล้วกันให้มันสามารถเล่นได้นิดนึงนะครับผมไม่งั้นเล่นไม่ได้แน่นอนนะ ผมปรับเป็น balance แล้วกันปรับเป็น low นะครับแล้วก็ อันนี้ balance ดีกว่าแล้วก็เป็น very low นะครับแล้วก็60 frame rate ประมาณนี้เล่นได้นะครับ นี่ ก็ถ้าใครเครื่องไม่แรงก็ต้องลองนิดนึงนะครับผมก็ปรับ low ให้ทุกอย่างเลย นะครับ ดูปลาดูท่าว่ายด้วยนะครับโอ้โหสุดจึ้งจริงๆเลย แต่ผมเล่นไม่เป็นนะผมข้าม tutorial มาเพื่อแบบให้ท่านผู้ชมดูภาพเฉยๆนะครับเดี๋ยวลองดูตรงนี้ก่อน Inventory Titanium นะครับ มาถึงเขาน่าจะให้เราเก็บของหรือเปล่า เดี๋ยวลองหาเก็บของตามใต้น้ำก่อนแล้วกันนะครับ มันน่าจะมีอะไร ชิป ได้เป็นอะไรไม่รู้มานะครับ material ไอ้พวกนี้เก็บได้หรือเปล่าครับเก็บได้นะลองเก็บดูก่อน น่าจะเป็นเห็ดเนี่ย นี่คืออะไร อันนี้ก็เก็บได้ครับ ภาพเหมือนในคอมเดะเลยนะเขาทำมาแบบสมจริงมากๆเลยนะครับ มีปลาด้วยนะ ออกซิเจนจะหมดครับ มันหมดเร็วจัง เราต้องขึ้นมาหายใจตลอดเลยเหรอผมไม่เคยเล่นเหมือนกัน ผมเคยดูสกิททีวีเล่นนะครับช่วงแบบโอ้โห ช่วงแบบผมยังเด็กเลยอะนะครับผมสำหรับเกมนี้นะก็คือนานหลายปีแล้วกว่าจะทำเป็นในโทรศัพท์นะครับ ช่วงนี้เกมโทรศัพท์ก็มาแรงด้วยไง โอเคเดี๋ยวผมลองขึ้นน้ำก่อน มันมีอะไรให้ผมไหมนี่มั่ง ผมว่ามันน่าจะต้องไปทำอะไรข้างบนก่อนอ่ะ อุ้ย อุ้ยอุ้ย ปิว สงสัยจะเป็นบั๊ก เห็ดเก็บได้ไหมเนี่ย อันนี้ท่อย่อส่วน ของโดเรมอนนะตรงนี้ เมื่อกี้น่าจะบั๊กนะ บินไปเลยอ่ะ ขึ้น ขึ้น ชิป โอเค มันขึ้นทีมันพุ่งเลยนะ ขออนุญาตลงมาสำรวจ ต้องซ่อมตรงนี้ครับ เขาบอก ซ่อมหลายจุดเลยอะ มีอะไรให้หยิบจับไหม ผมว่ามันน่าจะมีอะไรให้เราหยิบจับก่อนที่เราจะลงไปนะ นี่ไง เปิด อันนี้คืออะไรวะ สามารถคราฟได้นะครับตรงนี้ ดูวิธีการคราฟอะ เหมือนในคอมเดเลยนะ ตรงนี้มีให้คราฟได้ อ๋อ สามารถสร้างเป็น อะไรสักอย่างได้นะ คืออะไรวะ ผมลองคราฟดิ ชึบ โดมอะ ได้มาเป็นโดมอะ เฮ้ย โดมทำอะไรได้วะ สล็อต ยังไงต่อ <laughs> ไม่รู้นะครับ ใครเล่นเป็นก็สามารถลองเล่นกันได้นะ โอเค เอาวางตรงนี้หรือเปล่า ครับ อะไรได้มั่งนะครับ เดี๋ยวลองครับดูแล้วกันนะ อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้ ก็ได้มาเยอะจัด เป้งปัง นี่คืออะไร โอเค เหมือนจะไม่มีอะไรให้เราต้องทำแล้วนะ อุ้ย อันนี้เปิดได้อะ ของเหรอ เสบียงครับ ไฟ ไฟคืออะไร สวับ อ๋อ นี่คือช่องเก็บของครับ สลับสล็อตชิป เริ่มเข้าใจนะครับ สามารถเอาไปเล่นกันได้เลยตรงนี้ นี่หรือเปล่า เฮ้ย ไม่ใช่ ไว้ซ่อมเปล่า อุ้ย มันเอาไว้ปลา โอเค เราไปจากที่นี่ดีกว่านะครับ ประมาณนี้แล้วกัน สำหรับคลิปนี้นะผมก็ไม่ได้รีวิวอะไรมาก ก็อยากให้ดูเป็นตัวเกมไว้นะครับ ก็สามารถโหลดได้เลยนะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้แล้วกัน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะผมอยากให้แจกเกมอะไรหรือว่าทำเกมอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ เครื่องเริ่มร้อนละ
เป็นในเธอได้ทุกอย่างแต่ไม่ได้เป็นตัวจริงให้เธอได้ทุกสิ่งแต่เธอก็ทุกอย่างเธอก็ให้ฉัน move on เธอไม่ท้อฉันได้ไหม โอ้เธอไม่ต้องกลับมาอยากบอกกับเธอจริงจังให้รักและ fuck you.